สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานครับธีรทรการค้าครับ วันนี้ก็อีกเช่นเคยครับผมพวกเราอยู่ที่เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับ กับร้าน CP ของพวกเราแล้วก็ร้านขายข้าวสารของพวกเราครับผมเนาะ เนี่ย หรือว่าเขาจะเอาไปที่อื่นไหมล่ะ เขาจะไปสาขาอื่นไหมล่ะ อาศัยไว้นี่ก่อนก็ได้เลย นี่
นี่ใหม่
ไม่บ่
นี่ใหม่นี่เก่า
เอ้ยมีมีที่ไว้มาไม่มีไว้ไว้ที่เดียวอะไรบ้างครับดำดำ เออไปแล้วกันแล้ว เอาไว้เอาไว้นี่ก่อนก็ได้เผื่อเอาไปที่อื่นเนี่ย ครับวันนี้มาดูครับกับสินค้าของพวกเราเช่นเคยครับวันอาทิตย์ครับวันนี้เงียบเหงามากๆครับผมเนาะ เงียบเหงาสุดๆเลยครับวันนี้บรรยากาศนี่คือ เงียบมากครับ นะ วันอาทิตย์ที่แสนจะเงียบเชียบครับผมกับเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผมกับช่วงโควิดของพวกเราเนาะ ช่วงโควิดครองเมืองครับวันนี้ สินค้าก็ขายยากขายลำบากขึ้นขายเงียบขึ้นครับ นะฮะ พวกเราก็ไม่มีอะไรจะขายครับนำขนมครับเนี่ย วันนี้เรามีสินค้าที่จะมาแนะนำครับสำหรับร้าน CP พวกเราครับอยู่ด้านหน้าเนาะ พวกเรานำขนม ห่อละ เขาเรียกว่าขนมห่อห้าบาทครับเนี่ยเราขายเอามาขายส่งครับ ขายเป็นโหลครับขนมของเท่าแก่เนี้ยฮะ คนอื่นเขาเท่าแก่น้อยนะของเราเท่าแก่เนี้ยครับเนี่ย เท่าแก่เนี้ยทำมาแข่งกับเท่าแก่น้อยฮะ เนี่ยขนมเป็นสินค้าที่นำมาใหม่ครับเนาะเป็นสินค้าที่เราเพิ่งจะเอามาวาง ขายครับผม เป็นสินค้า เขาเรียกว่าไงฮะสินค้าราคาส่งครับเนี่ยเป็นขนมหลายๆอย่างครับขนมที่อ่า เป็น พี่ๆครับที่เขาทำ ขนมส่งทั่วภาคอีสานครับเนาะเป็น พี่ใหญ่ครับผมเนาะก็เลย นะฮะนำมาให้เราขายด้วยครับ ก็ผมว่าเนี้ยเป็นอะไรที่พอได้ค่าน้ำค่าไฟไปครับนำมาวางเนาะเพราะว่าด้านหน้าเราก็ว่างครับ ช่วงนี้มีอะไรขายก็ขายแหละครับเนาะหามาขายครับ เนี่ยเขามีเท่าแก่น้อยอะไรไอ้เรียกอะไรฮะ อ่าอันนี้ตีอ้วนครับนี่ สินค้าพวกเราก็ไปอัปเดต หน้าร้านพวกเราวันนี้ครับผมเนาะ นี่ฮะ ดูสิครับขายขนมไม่พอมี ผักด้วยครับแล้วพริกก็มีฮะกระเทียมโอ้โห เรามีหลายๆอย่างครับในการขายตรงนี้ครับผมเนาะ สินค้าพวกเราก็ นำมาขาย เกือบ ทุกอย่างเลยครับเข้ามาก็ได้ฮะได้ทั้ง ผลไม้ได้ทั้งผักครับแล้วมีผักบางชนิดที่เราขายครับผักที่เรามาขายส่วนมากก็ จะเอาผักที่ เสียยากครับเนาะคือว่าไงฮะเพราะว่าเรา ขายไม่ค่อยดีก็ต้องเอาสินค้าที่ ไม่ค่อยได้ไม่ไม่เสียง่ายครับผมต้องเอามาขายครับ อย่างเช่นกล้วยนะครับเราขายมานานแล้ว รู้สึกว่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆครับพวกเราก็ได้ขายกล้วยขึ้นไปเรื่อยๆเนาะขายกล้วย อ่า นี่ฮะกล้วยเราก็เริ่มขายได้ครับกล้วยหอมทอง โอ้โหสวยงามมากครับวันนี้ได้กล้วยพี่ตุ้มอันนี้ขายเท่าไหร่ กล้วยน้ำว้านี่ เอออัน อันใหญ่ขายเท่าไหร่ สี่สิบไปเนาะ สี่สิบอันนี้ล่ะ ห้าสิบ โอ้โห โคตรหวีเลยครับหวีใหญ่ครับ กล้วยหวีหวีครับหวีใหญ่มากๆครับกล้วยน้ำว้าครับแล้วก็กล้วยหอมทองครับสวยงามครับผมเนี่ยพวกเรามีกล้วยมีผลไม้ไว้บริการครับเข้ามาซื้อหมูซื้อไก่ซื้อเครื่องปรุงซื้อวัสดุวัตถุดิบที่ไปทำกับข้าวขายวัตถุดิบที่ทำกับข้าวในครัวให้ คุณลูกคุณพ่อบ้านกินครับเนาะคุณแม่บ้านเข้ามาก็เลือกซื้อสินค้าครับแล้วก็ประเภทตรงนี้ฮะเราก็จะมีพวกเส้นก๋วยเตี๋ยวครับสำหรับแม่ค้า แม่ขายที่เปิดร้านก๋วยเตี๋ยวการขายอาหารตามสั่งครับมาหาเราเลยจบ จบที่เราครับผมเนาะ แล้วก็ด้านในก็จะมีเครื่องปรุงรสครับหลายๆอย่างครับในเครื่องปรุงรสของเรามี มากมายเลยครับเนาะมีเกือบทุกชนิดเลยครับนี่ฮะ จะได้อยากได้เปรี้ยวได้หวานได้เค็มได้มันมาร้านเราครับมีหมดครับเนาะ ร้านเรามีทั้งเปรี้ยวหวานมันเค็มครับนี่ฮะ อยากเปรี้ยวก็ใส่น้ำส้มสายชูใส่ไอ้น้ำมะนาวครับอยากหวานก็ซื้อน้ำตาลไปใส่ครับอยากเผ็ดก็ซื้อนี่ฮะพริกผงก็มีฮะ นะฮะอยากเค็มก็ซื้อเกลือไปครับผมเนาะ อยากอร่อยก็ต้องใส่รสดีฮะหรือว่าดีเด็ดครับผมโอ้โหเนาะ พูดไปทั่วทิศทั่วแดนครับเนาะแล้วก็ด้านซ้ายของเราก็มี สินค้าประเภทเรื่องของ เครื่องดื่มครับเนาะแต่ร้านเราไม่ขายแอลกอฮอล์ฮะโอ้โหร้านนี้ไม่ขายแอลกอฮอล์แต่ขายโซดาครับเพราะเราจะมาทำใส่โซดา อะไรนะอะไรนะ โซดาอะไรนะอะไรนะน้ำอะไรนะ โอ้โหน้ำแดงโซดาโอ้หลงหลงทางอันนี้ ดูครับน้องแอนก็จัดอย่างสวยงามครับจัดไว้อย่างสวยงามน่าเลือกซื้อเลือกหาครับเนาะเป็นสินค้าในตู้แช่พวกเราครับนี่ฮะตู้แช่นี้พวกเรายกมาจากที่สาขากระสังครับเพราะว่าสาขากระสังนี้เปิดไปร้านถูกดีครับเขาให้เอาสินค้าออกมาเอาเอาตู้แช่เอาเราออกมาแล้วเรายกมาที่สุรินทร์ครับเนาะนี่ฮะ น้ำดื่มมีเกือบทุกชนิดทุกยี่ห้อครับมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดกลางครับ สารพัดขนาดครับและด้านนี้ก็มีน้ำที่เป็นถังฮะไว้บริการลูกค้าครับนี่ฮะ โอ้ร้านเราได้ขายทุกชนิดจริงๆครับเนาะนี่ฮะจะหาสินค้ามาใส่มาเพิ่มมาเติมให้เยอะที่สุดครับเนาะ วันนี้ก็มีสั่งสินค้ามาอีกเพิ่มเติมครับเนาะ แล้วเรื่องของขนมครับที่อยู่ด้านหน้าเมื่อกี้เป็นขายเป็นยกโหลฮะแต่ว่าด้านใน ก็ขายเป็นแพ็คห้าบาทเหมือนกันครับเราก็ขายปลีกเหมือนกันครับทั้งปลีกทั้งส่งครับผมเนาะ สินค้าพวกเราแล้วก็มี ไอติมด้านนี้ไอติมไอติมก็มีครับโอ้ สามารถที่จะดึงดูดเด็กๆเข้ามาได้ครับเนาะทั้งเด็กทั้งแก่เข้ามาได้หมดครับกับร้านพวกเราครับผมเนาะ นี่ฮะ ตู้แช่พวกเราก็อยู่ตรงนี้ครับผม ก็รู้สึกจะโล่งๆนิดนึงครับผมเนาะพอจัดอยากให้ออกมาแบบสไตล์โล่งๆให้สะอาดสะอาดครับฝั่งร้านหมูครับเนาะอยากให้เข้ามาแล้วสะอาดสะอ้านครับนี่ฮะอ่า แอน ขวดน้ำใครเดี๋ยวเฮียจะเขียนชื่อไว้ในขวดน้ำไอ้ตรงที่ใครทิ้งไว้ในใต้ ของ
เนี่ยเหรอ
ข้างล่างของใคร ไม่อะไรแก้วน้ำของใคร ฮะ
นี่ของหนู
ไอ้ข้างล่างของใคร
ข้างล่างไม่รู้เลย
นี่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 ของใครตรงนี้นี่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 ของใคร
แก้วน้ำไม่รู้เหมือนกันของพวกเขาจ้ะ
เออ ฮะ
ของพวกเขา
เออต้องเขียนชื่อไว้สลักว่าของใครเนาะหักตังค์ยี่สิบบาทเนาะ บอกว่าแค่แก้วน้ำกินแล้วไม่มีสิทธิ์จะทิ้งใช่ไหม ต้องหักตังค์แก้วละยี่สิบบาทในฐานะที่วางทิ้งไม่
หนูเอาทิ้งทุกวัน
เออไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมีแต่ผู้หญิงสวยๆครับแต่ว่าทำตัวไม่สะอาดไม่ได้ไม่ได้ครับเนาะเนี่ย เป็นพนักงาน ต้องสะอาดต้องสะอาดครับลูกค้าเข้ามาก็ต้องการสิ่งที่สะอาดสะอาดอยู่แล้วนะเข้ามาอยากเจออะไรที่สวยๆงามๆครับนี่ฮะการจัดเรียงสินค้าก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ ทำแล้วลูกค้าเข้ามาโอ้ร้านนี้จัดเป็นของเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะน่าซื้อน่าหาน่าเลือกชมแล้วก็ เรื่องของประเภทสินค้าที่วางตรงชั้นตรงเชลฟ์ครับจะได้เลือกถูกครับไม่ใช่รสดีอยู่กับแฟบครับเนาะ อ่าที่เด็ดจะอยู่กับอันนี้มันมันเป็นไปไม่ได้ครับนั่นนี่ฮะ โอ้ สินค้ามาเยอะแล้วครับเนี่ยมากระหน่ำแล้วฮะมา ถือว่าโอเคแล้วเนี่ย มีทุกอย่างมีทุกไซส์ฮะ อย่างเครื่องปรุงรสอย่างนี้ฮะ มีเกือบทุกไซส์แล้ว นี่อย่างพวกนี้แอนเอามาใส่ให้ได้เยอะนี่อย่างพวกฟ้าทงฟ้าไทยที่มันอยู่ในในอะไรนะในถุงใช่ไหมเอามาเรียงเพิ่มเติมเนาะนี่ฮะ พวกเราก็ให้ดูครับให้อันไหนใหญ่ไว้ข้างในเออไหนใหญ่เข้าไปข้างในเลย ต้องจัดเรื่อยๆครับผมสินค้า อะไรครับ อ่าดูลูกค้าก่อนเด้อ นี่ฮะ พวกเราก็เล่าไปด้วยขายไปด้วยให้สนุกสนานครับไม่ค่อยอาการให้เห็นบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ของพวกเราครับ กับการขายสินค้า
ทอดแปดร้อยเก้าสิบห้า
มีไหมไปดูดิ ในร้านของพวกเราครับ ตอน
ห้า
อะไรอะไรอันนี้
พันแปดร้อยเก้าสิบห้าบาท
ตอนสิบห้าเท่าไหร่ ซื้อเท่าไหร่
สี่ร้อยสี่ร้อยห้าบาท
เออเก้าสิบห้าแปดร้อยเก้าสิบห้า
อืม แปด เก้า
ทางด้านนี้ก็เป็นร้านขายข้าวสารพวกเราครับเนาะเป็นร้านขายข้าวสารครับพวกเราก็มีข้าวสารไว้บริการทางด้านนี้เป็นข้าวสารที่ ทุกๆชนิดครับเนาะพวกเราขายมาหลายปีครับเกือบยี่สิบปีครับกับการทำงานร้านข้าวสารพวกเราแล้วก็ กิจการร้านข้าวสารพวกเราอยู่ในตัวเมืองเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับนี่ฮะ ข้าวสารทุกๆชนิดครับอยู่ที่ร้านพวกเราครับพวกเราก็มีประสบการณ์ด้านการขายข้าวสารครับข้าวสารของเราไม่มี ค้างสต็อกนานครับ โลเดียวโลเดียวข้าวใหม่ อ่า เป็นร้านที่อยู่คู่กับเมืองสุรินทร์มานานครับยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาครับพวกเราก็ค้าข้าวแล้วแล้วก็ ข้าวสารนี้พวกเราจะไม่ให้มีการค้างครับ มาวันมาไม่กี่วันก็ขายออกหมดครับเพราะว่าเราจะไม่เก็บไว้นานเนาะ มาก็สลับตัวเก่าตัวใหม่ออกเรื่อยๆครับ อัปเดตราคาด้วยครับเผื่อท่านใดที่ดู YouTube แล้วก็แวะผ่านมาทางเมืองสุรินทร์อยากได้ข้าวสารครับเราข้าวเหนียวข้าวเจ้าเนาะ ราคามะลิสุรินทร์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่เนี่ยพวกเราจะไม่ข้าวขายข้าวผสมครับเป็นมะลิแท้เลยครับผมเนาะราคาก็อาจจะบางทีอาจจะว่าดูตึงๆไปแต่ไม่ครับผมเนาะนี่ฮะสามสิบบาทถือว่าถูกมากๆครับข้าวมะลิแท้สุรินทร์เลยครับผมเข้ามาแล้วก็ข้าวเก่าก็ราคาขึ้นอัพมานิดหนึ่งฮะสามสิบสองบาทครับนี่ฮะ เข้ามาชมครับถ้าเข้ามาชมแล้วเผื่อได้ผ่านมาจังหวัดสุรินทร์ครับเนาะหรือท่านใดที่เป็น เอฟ ซี พวกเราอ่าอยู่จังหวัดอื่นอยากกินข้าวหอมมะลินี่ฮะ ทักมาครับเนาะเผื่อได้เราได้ส่งไปให้ครับนี่ฮะทักมาครับร้านพวกเรามีอ่า ร้านมีร้านข้าวสารที่มีสอง สาม สี่สาขาครับนะฮะในสุรินทร์ก็มีสามสาขาครับบุรีรัมย์มีอยู่สองสาขาครับเนาะกับร้านขายข้าวสารพวกเราครับนี่ฮะ พวกเราก็อาชีพหลักๆก็คือค้าข้าวกันครับค้าข้าวกันเนาะ เรื่องค้าข้าวเรื่องประสบการณ์ค้าข้าวแล้วก็มีร้าน นี่ฮะถ้าไปสุบุรีรัมย์ก็ต้องไปร้าน อ่า ซี พี คณินทร์ฟู้ดโดย ซี พี สาขาบุรีรัมย์ครับอยู่ในเทศบาลเมืองบุรีรัมย์ครับเนาะ นะฮะแล้วก็ถ้าสุรินทร์ก็คณินทร์ฟู้ดโดย ซี พี สาขา เทศบาลเมืองสุรินทร์ครับเนาะ แล้วก็มีร้านหนึ่งครับอยู่ที่ต่างอำเภอครับอยู่ที่ อำเภอศรีขอรภูมิครับเผื่อ เอฟ ซี ทางนั้นครับอยากหาสินค้าที่ได้มาตรฐานสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ข้าวสารมะลิ หอมสุรินทร์แท้ครับก็ไปที่ คณินทร์ฟู้ดโดย CP สาขาศรีขอรภูมิครับเนาะ นี่ฮะพวกเราก็มาเล่ากันไปครับเนาะวันนี้ ขายเงียบมากครับ วันนี้เงียบจริงๆครับวันอาทิตย์เงียบมากๆเพราะว่าลูกค้าจะไม่เข้ามาช่วง ช่วงเช้าครับแต่ว่าถ้าเป็นประมาณสองโมงกว่าหน่อยก็จะเข้ามาแล้วครับเนาะทำให้ร้านพวกเราเงียบครับเนี่ย บรรยากาศอันเงียบเชียบแล้วก็โรงเรียนก็ปิดแล้วครับเนาะ ปิดเยอะไปครับ โอ้โหเนี่ย อัดสินค้าลงมาครับเต็มๆเลยครับผมเลยฮะ อยากได้เครื่องปรุงรสต้องมาที่พวกเราครับนี่ฮะมาแล้วเจอแน่ๆฮะ สินค้ามีเยอะจริงๆครับ อยากได้ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ฮะมีหมดครับ เนี่ยเมื่อวานก็มีถ้า มีงานมีการจัดงานจัดการครับแล้วเรื่องของงานบุญงานบวชงานแต่งงานศพครับมาเลือกซื้อสินค้าพวกเรามีครบครันครับแล้วก็มีเรื่องของ นี่ฮะเรามี เครื่องปรุงรสให้ไว้บริการเลยครับมาในได้ทุกอย่างที่เดียวครับผมเนาะ นะฮะซื้อเนื้อซื้อหมูเนื้อไก่ซื้อข้าวสารครับ เนื้อหมูเนื้อไก่ข้าวสาร ผักโอ้โหมานี่ครบครันครับไม่ต้องไปที่อื่นครับมาร้านเราแนะนำได้ทุกอย่างครับเนาะ เนี่ยของแห้งของคาวของหวานครับกาแฟ โอ้ ครบครันจริงๆครับเนาะร้านนี้ขายทุกอย่างครับเนาะ จะล้างจานก็มีน้ำยาล้างจานให้พร้อมครับจะไปถูพื้นก็มีน้ำยาถูพื้นครับเนาะ นี่ฮะมาที่เดียวจบครบที่คณินทร์ฟู้ดโดย CP สาขาเทศบาลเมือง สุรินทร์ครับแล้วก็ถ้าไปถ้าท่านใดที่ เอฟ ซี ที่อยู่บุรีรัมย์ก็คณินทร์ฟู้ดโดย CP สาขาบุรีรัมย์ครับแล้วก็คณินทร์ฟู้ดโดย CP สาขากระสังครับแล้วก็อีกหนึ่งฮะคณินทร์ฟู้ดโดย CP สาขา ศรีขอรภูมิครับ สุรินทร์ของเรามีสองสาขาครับอยู่สาขาอีกสาขาหนึ่งอยู่ที่หน้าวัดชุมพลครับเนาะเพื่อ เอฟ ซี ที่เข้ามาชม ช่องของพวกเราครับผ่านมาหรือว่าท่านใดที่มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ครับ เอฟ ซี ร้านถูกดีมีมาตรฐานมาเที่ยวสุรินทร์อยากกินข้าวมะลิ สุรินทร์แท้ๆฮะทักมาคอมเมนต์มาครับจะเข้ามาจะมาในคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ พวกเราถือว่าโชคโชนประสบการณ์พอมีครับเรื่องการค้าข้าวครับสามารถที่แนะนำท่านได้แล้วก็ เราจะบอกว่าสินค้าตัวไหนที่เป็นของแท้แน่นอนนะ แต่พวกเราได้ขายข้าวมะลิของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเนาะ นะฮะก็เลยให้มาคุยกันมา ชมกันแล้วก็เผื่อได้มาเที่ยวผ่านเมืองสุรินทร์ครับอย่าง เอฟ ซี อยู่เชียงรายพะเยาครับเผื่อได้ผ่านมาฮะ <laughs> เผื่อได้มาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์ครับ อีสานใต้ของเราครับมาถึงก็เนี่ย ให้มีเพื่อนครับคอมเมนต์มาได้เลยครับ นะฮะอยากได้ข้าวชนิดแบบไหนบอกมาได้เลยครับเนาะหรือท่านใดที่ สนใจสินค้าอย่างอื่นหรืออ่า ประเภทค้าข้าวนะครับหรือว่าถ้า เอฟ ซี ทางกรุงทงกรุงเทพครับเนาะหรือพื้นที่อื่นเนาะ แวะมาเที่ยวมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องครับเยี่ยมญาติเยี่ยมพี่น้องครับผ่านมาสุรินทร์ก็ สุรัตน์ค้าข้าวครับท่านนี้เนาะนะฮะลืมแจ้งชื่อไปครับถ้าร้านข้าวสารเราก็จะใช้ไว้ชื่อว่าสุรัตน์ค้าข้าวครับเนาะ เป็นชื่อผมเองครับเนาะสุรัตน์ค้าข้าวว่างั้นเนาะสาขาสุรินทร์เนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจพวกเราครับกับร้าน กับช่อง YouTube ร้านถูกดีมีมาตรฐานธีรทรการค้าครับวันนี้ก็มาเล่าบรรยากาศเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับผมเนาะ นะฮะจะได้ไม่เบื่อเห็นแต่ร้านถูกดี วันนี้ดูร้านขายหมูครับเนาะช่วงเช้าเนาะเราจะพยายามทำคลิปช่วงเช้าเพื่อที่จะลงให้ เพื่อนๆได้ชมได้เห็นบรรยากาศของพวกเราครับ เผื่อท่านอื่นที่อยู่ขอนแก่นอยู่ที่อื่นไกลๆครับไม่เคยเห็นบรรยากาศเมืองสุรินทร์ครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ ช่วงเช้าเทศบาลเมืองสุรินทร์ครับวันนี้ ตลาดสดครับเงียบเหมือนตลาดตำบลเลยครับผมเนาะนี่ฮะ คลิปนี้ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ